Hello, hello, hello! Hey guys, welcome to my channel, Asian Mama USA. I always welcome you. Come on, come on, guys, come join me. <laughs> my mouth is watering. Today I'm having some rice noodle with um, chicken feet and some uh, fermented pickle uh, pork. Come on, come join me. I got a lot of vegetable today. Sweet Pepper, jalapenos, um, Cucumber, Onions, s ์ส l ีล t นโชน์ l l ะอ้ออ l ออ้อก o ดี้สก o ยขมว o จอยมี่มาจะมามื่อนี้มากินก้อยขนมเส้นนะจ๊ะหรือก้อยขนมจีนนะจ๊ะใส่ใส่ตีนไก่จ๊ะแล้วก็ใส่แหนมหน่อยนึงน่าจะผักก็มีหลายอย่างมีผักชีมีต้นหอมมีผักก็ป็นผักกลงตุ้งเหมือนหมอจ๊ะักกลงตุ้งเนาะแล้วก็มีพริกมีแตงจ๊ะ มา yup. <mart bio> มามากินกันจ้าก่อนพี่อาจะไปกินกับฟ้าใครกดแชร์กดติดตามพี่ดาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะเนาะเพื่อจะปฏิบัดิคิดต่อไปของพี่ดามาเขามากินกันมวนพุดสมว่า p เปอร์ซิ้นแล้ว guys อะไรมา spicy nose can be spicy คนกันจ้า Mr. ที่สุดคนจังได้ look at that Ooh, guys กินมือก็เก่าหรือจะ้ะ I like to use my my finger eat noodles like this ยี่ว่ากันเลยจะ้ะ no don't mind me okay guys I like to use my finger i l o b l use both l e t me try ลองกันจะ้ะยี่ว่ากันเลยจะ้ะทันใส่มือพี่รามากินมือมัจนจะแสบลองใส่สองกัน เ <Spicy. S 2> มน,นีพายุเข่าจ้าสต o r m มเ t ดชีดด c e 게 i 나 a i This is um, fermented pork. I call it pickle. Pickle pork.

ดียมันมีพกขาจะ้ะคือสีแสบก็มีพกขาว่นันนี้ Put some long beans in there too. còn đangตก kia kìa Still raining xanh The chicken feet, my friend, she already took the bone out for me. Just the soft bones in here. Mình mà nhai ra big feet <laughs> big chicken feet my puppy น้ำจีนฮอหนึ่งจ้ะวันวันแพกกับนูโดไรส์นูโด อยากกินมาจากทำแดงใจพักก็เกยบไปกินไหมอา A A ้ากเอเซฟมาเบสบพลไปลาก็ไปแล้วจ้าไปแล้วเนาะก็ขอบคุณสุกุลสุกุนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนะ thank you guys thank you All of you, thank you everyone for coming join me tonight. Thank you so much guys. ผิดราคาขอสุขสุขคนมีความสุขสุขคนเนี่ยเจ็บยากใครจะให้ลเราด้วยสุขสุขคนนะพอกันคลิปหนาแน่ได้เอาซีการ์ดแซมป์ปิ้งกันไป